มะเร็งนี่เป็นโรคใกล้ตัวเรามากนะครับ สูบบุหรี่มะเร็งปอดมะเร็งตับ ตรวจไม่เจอ 2-3 ปีลุกลามไปไกลแล้ว การเป็นมะเร็งนะครับไม่ใช่คำสั่งประหารชีวิตนะครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ BLAHealthyStation สาระสุขภาพเพื่อชีวิตที่มีความสุขมากกว่านะคะ แน่นอนค่ะ เรื่องของการดูแลสุขภาพ ก็เปรียบเสมือนเกราะป้องกันไม่ให้เราเป็นโรคร้ายต่างๆ และที่สำคัญค่ะ เราจะต้องเตรียมพร้อมรับมือนะคะ ติดอาวุธป้องกันเอาไว้ด้วย และวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับโรคโรคหนึ่งค่ะ ที่โอ้โหเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือโรคมะเร็งค่ะ วันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ กับคุณหมอค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคมะเร็ง จากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ ร่วมพูดคุยกับนายแพทย์หริศสุวรรณรัศมี หัวหน้าหน่วยอนุชีวเวชศาสตร์มะเร็งวิทยา โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ
สวัสดีครับ
กลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสที่จะเป็นโรคมะเร็งมากที่สุดเนี่ยคือกลุ่มไหนคะ
จริงๆแล้วนะครับมะเร็งนี่เกิดได้ทุกช่วงอายุเลยนะครับตั้งแต่เด็กนะครับจนกระทั่งถึงวัยผู้ใหญ่นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือสิ่งแวดล้อมนะครับการที่ได้กระทบกับสารก่อมะเร็งเป็นระยะเวลานานๆนะครับก็จะทำให้มีความเสี่ยงมะเร็งเพิ่มขึ้นสูบบุหรี่นะครับตรงนี้ที่สำคัญที่ง่ายๆเลยครับสูบบุหรี่ที่เจอพวกอาหารหมักดองนะครับพวกที่มีพวก
เช่นอะไร อ๋อ สำคัญมาก
preservation ต่างๆนะครับ
แล้วณปัจจุบันนี้ในบ้านเรานะคะ กลุ่มที่เริ่มจะพบมากขึ้นว่าเป็นมะเร็งเนี่ยจะเป็นกลุ่มไหนคะคุณหมอ
ครับมะเร็งที่เจอบ่อยๆนะครับทั้งในผู้ชายและผู้หญิงนะครับในผู้หญิงก่อนเลยครับมะเร็งเต้านมเนี่ยนะครับเราจะเจอบ่อยนะครับซึ่งอันเนี้ยทั่วโลกก็จะเป็นเช่นนั้นนะครับในผู้ชายนะครับที่เจอบ่อยๆก็เป็นพวกมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เราก็อาจจะเจอได้ในต้นๆเหมือนกันเพราะเรามีการตรวจ PSA นะครับนอกจากนั้นแล้วพวกมะเร็งปอดนะครับมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับมะเร็งตับนะครับพวกนี้ก็จะเป็นมะเร็งที่เจอบ่อยๆในคนไทยเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ มะเร็งเนี่ยมี4ระยะใช่ไหมคะ1 2 3 4 อ่ะอย่างระยะ2กับ3เนี่ยถ้าหากว่าเราตรวจเจออยู่ในระยะนั้นเนี่ยโดยทั่วไปแล้วการรักษาคุณหมอจะรักษายังไงคะ
ครับ ถ้าระยะที่ ลุกลามมากขึ้นแต่ยังไม่แพร่กระจายซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นระยะ 2-3 นะครับก็คงจะต้องให้การรักษาเฉพาะที่ร่วมกับการรักษาที่เพิ่มเติมในการให้ยาหรือฉายแสงร่วมกันอย่างเงี้ยเพื่อลดการกลับเป็นซ้ำนะครับคราวนี้ถ้าเป็นระยะที่แพร่กระจายแล้วเนี่ยครับซึ่งมันก็จะบอกได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
โดยทั่วไปจะไม่หายขาดนะพวกนี้เนี่ยเราคงต้องใช้ยาในการควบคุมโรคเป็นหลักครับ
ค่ะ ณ ปัจจุบันนี้วิทยาการทางการแพทย์ในการรักษามะเร็งเนี่ยแตกต่างจากสมัยก่อนมากไหมคะคุณหมอ
ค่อนข้างมากเลยนะครับเมื่อเทียบกับเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วนะครับตรวจวินิจฉัยการเอ็กซเรย์ต่างๆนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรามีความรู้ทางด้านอนุชีววิทยาเนี่ยนะครับมากขึ้นนะครับตั้งแต่ลงไปถึงระดับพันธุกรรมของเซลล์มะเร็งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถที่จะตรวจพบได้ตั้งแต่ระยะแรกเริ่มแล้วก็ตรวจพบความเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับมะเร็ง หลายๆอย่างนะครับมีความผิดปกติทางพันธุกรรมเฉพาะแบบนะครับซึ่งนำไปสู่การรักษาที่ทำให้เราสามารถเลือกการรักษาที่จำเพาะต่อ ความผิดปกตินั้นๆในแต่ละคนแต่ละคนได้ครับ
อยากจะให้คุณหมอฝากทิ้งท้ายให้พวกเราหน่อยค่ะต้องทำตัวยังไงเราถึงจะห่างไกลจากโรคมะเร็งค่ะ
ครับการเป็นมะเร็งนะครับไม่ใช่คำสั่งประหารชีวิตนะครับดังนั้นแล้วนะครับถ้าเป็นแล้วเนี่ยครับเราจะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์นะครับแล้วก็ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องนะครับอยากให้มีกำลังใจนะครับในการ รักษานะครับขอให้ปฏิบัติตามที่ แพทย์แนะนำนะครับแล้วก็สู้กับมะเร็งไปนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เป็นมะเร็งนะครับมะเร็งนี่เป็นโรคใกล้ตัวเรามากนะครับ ก็อยากที่จะให้ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกินต่างๆนะครับให้ทานอาหารที่ ดีต่อสุขภาพนะครับ
ค่ะ
หลีกเลี่ยง บุหรี่นะครับแอลกอฮอล์นะครับของหมักดองพวกนี้นะครับแล้วก็อยากที่จะให้
ค่ะ
เรื่องของ vaccination การฉีดวัคซีนต่างๆนะครับเพื่อป้องกันโรคตับอักเสบ B นะครับหรือ แพปพิโลมาไวรัสนะครับที่จะป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็หมั่นตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีครับ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณหมอหฤทธิ์ค่ะจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะที่มาให้ความรู้แล้วก็คำแนะนำเกี่ยวกับโรคมะเร็งกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับลูกค้ากรุงเทพประกันชีวิตหมดห่วงหมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเมื่อต้องเข้ารับการรักษาโรคมะเร็งนะคะเพราะเรามี BLAEveryCare หนึ่งในบริการเสริมด้านสุขภาพค่ะสำหรับลูกค้าที่มี BLACancerMax เมื่อเข้ารับการรักษาโรคมะเร็งที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จะได้รับสิทธิ์เพิ่มวงเงินรักษามะเร็งสูงสุดถึง 20% พร้อมกับสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมายค่ะเช่นบริการปรึกษาแผนการรักษาเบื้องต้นจากทีม Horizon Navigator ส่วนลดค่าห้องค่ายา รับสิทธิ์เข้าโครงการ Cost Containment บริการ Concierge รถรับส่งเขตกรุงเทพปริมณฑลเพื่อตรวจวินิจฉัยหรือเพื่อการผ่าตัดทั้งนี้เพื่อมอบการดูแลแบบเต็มแม็กซ์ให้กับลูกค้ากรุงเทพประกันชีวิตให้อุ่นใจเป็นพิเศษในทุกช่วงเวลา ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ปัจจุบันทำให้การรักษาโรคมะเร็งมีหลากหลายวิธีค่ะผู้ป่วยสามารถเลือกเข้ารับการรักษาให้เหมาะสมกับอาการและวงเงินค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าผ่าตัดค่าฉายรังสีค่าเคมีบำบัดค่ายาหรือแม้กระทั่งค่าดูแลตัวเองในช่วงพักฟื้น โรงพยาบาลรัฐและเอกชนจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 500,000 ถึง 1 ล้านบาทหรืออาจจะมากกว่านั้นค่ะขึ้นอยู่กับความจำเป็นในการรักษาด้วยเทคโนโลยีการแพทย์ขั้นสูงและเฉพาะเจาะจงบริการด้านสุขภาพ BLAEveryCare ดูแลคุณทุกช่วงเวลาตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้ลูกค้ากรุงเทพประกันชีวิตมั่นใจ และหมดกังวลในเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวเองในโรงพยาบาล หรือหลังจากออกจากโรงพยาบาลในช่วงพักฟื้น กรุงเทพประกันชีวิตมีหลากหลายแบบประกันนะคะ ที่ให้ความคุ้มครอง การรักษาโรคมะเร็ง และโรคร้ายอื่น ๆ ที่เหมาะสมกับแต่ละท่านมาแนะนำค่ะ BLA Cancer Max คุ้มครองมะเร็งเต็ม Max วางใจได้เต็มที่ค่ะ คุ้มครองชีวิตและโรคมะเร็งยาวนานจนถึงอายุ 90 ปีเลย รับเงินก้อนทันทีเมื่อตรวจพบโรคมะเร็งครั้งแรก ทุกระยะรับสูงสุดถึง 3 ล้านบาทเลยนะคะ รับเงินชดเชยเมื่อเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเนื่องจากโรคมะเร็ง สูงสุดถึงวันละ 10,000 บาท และที่สำคัญคุ้มครองกรณีเสียชีวิตเนื่องจากโรคมะเร็งสูงสุด 3 ล้านบาทค่ะ นอกจาก BLA Cancer Max เรายังมีแบบประกันที่หลากหลาย ครอบคลุมทั้งโรคมะเร็งและโรคร้ายอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็น บีแอลเออุ่นใจโรคร้าย คุ้มครองโรคมะเร็ง และ 5 กลุ่มโรคร้ายแรงรวม 11 โรค คุ้มครองจนถึงอายุ 90 ปี ด้วยเบี้ยประกันคงที่ตลอดอายุสัญญา บีแอลเอซูเปอร์แคร์ คุ้มครองโรคร้ายแรง 6 กลุ่ม สบายใจด้วยความคุ้มครองที่มากกว่าค่ะ รวม 47 โรค สูงสุด 600% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย ท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือรายละเอียดแบบประกันได้ที่ตัวแทนของท่าน หรือโทรมาได้นะคะที่ 02 777 8888